เรามาคุยกับ daddy ก่อนดีกว่า
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้
คุณน้องบอกว่าแสงฝั่งโน้นได้ไหมคะฝั่งนี้ชี้ไม่สวย
โอ้ เรา
อ่ะเอาไงล่ะลูก ให้พี่ทำไงอ่ะ พี่ช่วยยังไงดีฮะ
แสงไหนก็สวยค่ะ
อย่างนี้เหรอ ชาลอตกล้องอยู่นี่
แสงไหนก็สวยจริงไหม
กล้อง
คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวย เชื่อพี่
โอ้
คนไหนไหมที่แบบเล็งๆไว้
โอ้โหพูดยาก
คนนี้หรือเปล่าคะ
พูดได้เหรอ คือจริงๆชอบทุกคนเลยค่ะ
ได้สิคะ สรุปเป็นฟี่ฟ้องหรือเป็นเฟื่อนคะ
ว้าว
เมื่อกี้ตอบแล้ว
ไป
เมื่อกี้ตอบแล้ว
อ๋อโอเค
หนูถือไมค์อยู่หนูก็ตอบแล้วลูก
อ๋อเป็นฟี่ฟองค่ะ
อ๋อ โอเคฟี่ฟอง
เป็น เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้
อ่า
เอาทำไม
โอเค
ตอบไม่ได้ด้วย
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้โดนทุบ
เพื่อนเล่นไม่เล่น
โอ๊ย อ่ะ
โอ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ
เราอยู่ทำอะไรตรงนี้กันสองคน
เรารู้สึกถึงกระแสบางอย่างที่มันแรงมากจริงๆ